ท่านผู้ชมครับเรื่องของการทำแท้งเป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็แบ่งออกเป็น2แนวคิดด้วยกันด้านหนึ่งมองเรื่องสิทธิของเด็กที่จะมีชีวิตอยู่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งมองเรื่องสิทธิของผู้หญิงที่สามารถจะเลือกกำหนดชีวิตของตัวเองได้ ชั่วโมงสืบสวนในวันนี้นะครับจะพาไปดูอีกแง่มุมหนึ่งของการทำแท้งนั่นก็คือการบาดเจ็บและเสียชีวิตของผู้หญิงที่ไปทำแท้งแบบไม่ปลอดภัยปัญหานี้เกิดขึ้นมาอย่างเงียบๆแต่ทำให้มีผู้หญิงที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการทำแท้งไปแล้วไม่น้อยครับ
นางมยุราคำเชิดค่ะอายุ31ปีค่ะ
มยุราคำเชิดผ่านการทำแท้งมาแล้ว ในขณะนั้นเธออายุได้ 31 ปี เธอทำแท้งอย่างถูกกฎหมายในโรงพยาบาลของรัฐ
ก็เคยมีแฟนมาแล้วค่ะก็มีลูกติด2คนอะไรเงี้ยก็เลยมามีแฟนใหม่ แต่ว่าทางแฟน ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยคิดว่ามันเป็นช่วงที่แย่อะค่ะแย่กับชีวิตมากๆก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าแฟนเขาไม่อยากมีตัวเองก็ยังไม่อยากมี
ใช่
ค่ะแล้วยังไงต่อจัดการกันยังไงอะคะ
ก็เริ่มคุยกันน่ะค่ะเขาอะตอนแรกเขาก็บอกว่าเออมีก็มีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในช่วงที่เขาพูดก็คุยดีๆนี่แหละ แต่มัน เวลาไอ้นั่นขึ้นมาเขาบอกว่าเออเอาไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยไงมันก็ทำให้เราต้องคิดว่าเออเราจะเอาไว้ทำไมอะไรเงี้ย เราต้องมาดูแลคนเดียวอะไรเงี้ย ต้องมาท้องแล้วก็ลำบากอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าสมมุติเราคลอดออกมาแล้วดูแลคนเดียวทั้งลูกที่นู่นทั้งที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ลำบากอะเราจะเอาที่ไหนให้เขาเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดไปต่างๆนานาบางทีก็เครียด เครียดมากค่ะ
มยุราเล่าว่าแม้เป็นการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม แต่ความหวังที่จะได้คุยกับใครสักคน เธอจึงตัดสินใจฝากท้องที่โรงพยาบาลปทุมธานี หลังกรอกข้อมูลประเมินผลความเครียด ปรากฏว่าความเครียดสูง จนกระทั่งในที่สุด เธอถูกส่งตัวมายังศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลปทุมธานี
แต่พอได้มาปรึกษากับคุณหมอที่นี่มันก็มีทางออกเยอะค่ะคือมันโล่งไปหมดเลยอะค่ะมันสบายใจด้วยว่าเอออย่างน้อยก็ยังมีทางออกตรงนี้นะให้กับคนที่ ตั้งครรภ์ให้กับคนที่ยังไม่พร้อมอย่างน้อยๆทางโรงพยาบาลก็ช่วยเหลือเราได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเราตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับเราอะค่ะ แต่รู้สึกว่าดีใจมากอะค่ะที่ได้มาจุดๆนี้ค่ะ
มีลูกแล้ว2คน3คนเขารู้ว่าความเป็นแม่คือยังไง เขารู้แล้วเขารู้รสชาติมัน <laughs> เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะดูแลเด็กสักคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบเด็กคนนี้แต่เพราะว่าเขาอยากรับผิดชอบคนที่มาแล้วให้ดีนะฮะมันก็คือการแบ่งกัน ในระหว่างคนที่มาแล้วกับคนที่มาใหม่ แต่จริงๆคุณทำอย่างนี้ได้นะคุณมาดูสิฮะ
สุพีชาเบาทิพย์จากกลุ่มทำทาง ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์และทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลเรื่องการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยและถูกกฎหมาย
คุณทำอย่างนี้ได้ คือมัน 16 สัปดาห์
ขณะนี้สุพีชากำลังตอบอีเมลให้กับผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมรายหนึ่ง
เขาเขียนมาจริงเขาเขียนมาสั้นๆเลยเขียนอยู่ที่ตรงหัวเรื่องเลยตอนนี้ท้อง 4-5 เดือนไม่พร้อมค่ะทำไงดีคะ สิ่งที่เราบอกเขาก็คือเราเข้าใจ สถานการณ์ของคุณเนาะแล้วก็คุณอุลตราซาวด์หรือยังนะฮะแล้วก็ขอให้คุณ ให้ข้อมูลกับเราบางอย่างนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเช่นเราก็จะถามเรื่องว่าคุณอายุเท่าไหร่เพราะว่าที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยเนาะเขาบอกแค่ว่าเขาท้อง 4-5 เดือน เราก็ต้องการทราบว่าเขามีประจำเดือนครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่หรือเขาอุลตราซาวด์แล้วบอกเนี่ยดีมากเลยเขาอายุเท่าไหร่แล้วอยู่จังหวัดอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันจะแค่ข้อมูลเล็กๆแค่นี้เองที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะสามารถบอกเขาได้ว่าเขาจะสามารถไปรับบริการที่ไหน
กลุ่มนี้ไม่ได้มีแบบ
ประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาเรื่องการยุติการตั้งครรภ์หรือการ
ก็คือมี8 คนเท่านั้น
ทราบเรื่องนี้เขาก็จะ
ทำแท้งอย่างปลอดภัยและถูกกฎหมายของกลุ่มทำทาง
มารับบริการและคุณก็
คนนู้นของมีไว้ก็
สุพีชาพบว่าส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่มาปรึกษาไม่สามารถพูดคุยกับใครได้
ถือว่าเป็นแบบ
มันสะท้อนทัศนคติ ของสังคมนะ ว่า เราไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้หญิง เวลาที่เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้อย่างเรื่องทำแท้งนะเขาก็มีคำอธิบาย อ๋อผู้หญิงมีหน้าที่จะต้องเป็นแม่ การที่คุณ ทำแท้งเนี่ยมันเป็นการฆ่า ลูกของคุณเอง
เป้าหมายของสุพีชาและกลุ่มทำทางคือรณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงสิทธิในการเข้าถึงบริการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งอย่างปลอดภัยให้กับผู้หญิง ทัศนัยขันตยาภรณ์ที่ปรึกษามูลนิธิ Path to Health ทำงานด้านสุขภาพผู้หญิงมากว่า 30 ปี
ทีนี้เราเองเนี่ยทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ย ไม่มีทางเลือกไม่มีบริการอะไรให้ แล้วในที่สุดเนี่ยผู้หญิงจำนวนหนึ่งนะคะ ต้องเสียชีวิตจากการทำแท้งไม่ปลอดภัย มีตัวเลขนะคะ ตัวเลขยังมีคนตายจากเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในแต่ละปีนะคะ แล้วก็การตายเหล่านั้นเป็นการตายที่ค่อนข้างจะเรียกว่า under report อะค่ะ ก็คือว่าเป็นการตายที่ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ เนื่องจากว่า เขาอาจจะตายแล้วก็ถูกบันทึกด้วยสาเหตุอื่น แต่ไม่ได้บอกว่าสาเหตุจากการตั้งครรภ์นะคะ
ในการช่วยเหลือผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อม เพื่อที่ผู้หญิงเหล่านั้นจะได้ไม่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการทำแท้งที่ผิดกฎหมายหรือทำแท้งเถื่อน ทัศนัยเล่าว่าในช่วงเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา เครือข่ายท้องไม่พร้อม ได้มีความพยายามในการพัฒนาบริการที่ปรึกษาทางเลือกให้กับผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อม ทั้งจากศูนย์พึ่งได้ที่มีอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ มีการจัดตั้งเครือข่ายแพทย์อาสาและทีมสหวิชาชีพ เพื่อยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยและถูกกฎหมาย มีสายด่วน 1663 ปรึกษาเรื่องเอดส์และท้องไม่พร้อมทางโทรศัพท์ มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อม มีเว็บไซต์ lovecarestation บริการให้การปรึกษาออนไลน์ผ่านแชทรูม ในขณะที่สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการขึ้นทะเบียนยายุติการตั้งครรภ์หรือยาทำแท้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราต้องไปช่วยเหลือผู้หญิงกลุ่มนี้
มนุษย์นะ ถ้าได้มีโอกาสมีประสบการณ์ตรงที่ไปสัมผัสกับความทุกข์ยากของชีวิตมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน มันจะรู้สึกขึ้นได้ทันทีเลยว่า เราไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เหมือนกับมีคนทำงานด้วยกันหลายๆท่านเนี่ยที่พูดกันขึ้นมา ถ้าเราอยู่ในสถานะที่เราช่วยได้ แต่เราไม่ทำอะไรเลย อันนั้นน่ะ มันบาปมาก
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับโทรศัพท์นะคะ
อันนี้ก็คือ1663เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้ อาสาสมัครณตอนนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ 70 คน
70 คน
ค่ะ ก็หมุนเวียนกันไปในแต่ละรอบ รอบหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 10 คน 9 โมงถึง 3 ทุ่มทุกวัน
แต่เดิมนั้นสายด่วน 1663 ให้คำปรึกษาเฉพาะเรื่องเอดส์ ต่อมาเมื่อ 1 กันยายน 2556 ได้เริ่มให้คำปรึกษาเรื่องท้องไม่พร้อมเข้าไปด้วย
เราสามารถให้ผู้รับบริการเนี่ยกดได้ว่าถ้ากด1เนี่ยปรึกษาเรื่องเอดส์กด2ปรึกษาเรื่องท้องไม่พร้อม
เอมออน คงศรีหัวหน้าทีมปฏิบัติการ 1663 สายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อมบอกว่า ในแต่ละเดือนจะมีผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อม เดือนละประมาณ 1,500 คน โดยผู้ที่โทรศัพท์มาปรึกษาเรื่องท้องไม่พร้อม เลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ในจำนวนร้อยละ 80 ถึง 10 เมื่อให้คำปรึกษาแล้วหากผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาต้องการยุติการตั้งครรภ์หรือตั้งครรภ์ต่อ 1663 จะส่งต่อไปยังเครือข่ายที่รองรับ
เวลาที่คนโทรมาแล้วเนี่ยเขาเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์เนี่ย163 เองเนี่ยเราก็ต้องให้การปรึกษาว่า โดยทางเลือกของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะคะ เพราะอะไรเขาถึงเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ปัญหาของเขาคืออะไรเขาวางแผนยังไงบ้างเขาได้บอกใครให้ทราบไหมมันนอกจากที่จะให้การปรึกษาทางโทรศัพท์แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประสานงานแหล่งส่งต่อ ที่เป็นบทบาทของ163อีกงานหนึ่งนะคะค่ะ
คือในส่วนของคุณส้มเองนะคะทำในเรื่องของเอดส์แล้วก็ HIV มาอย่างยาวนาน อันนั้นมันก็ชัดเจนในการช่วยเหลือชีวิตนะคะ เราช่วยเหลือถึงขนาดที่ว่าเรามียาที่ให้แม่กินเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก แต่ว่าพอมาทำเรื่องของการท้องไม่พร้อมเนี่ยค่ะ มันเหมือนการยุติการตั้งครรภ์อย่างเงี้ย มันหมิ่นเหม่ค่ะ คนทำมันจะต้องคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องเอดส์มันเห็นพัฒนาการของการดูแลรักษา นะคะเขาได้ยาเขากลับมาทำงานเขาสวยเขาหล่อนะคะแต่ในมุมกลับกันพอเราทำเรื่องท้องไม่พร้อมเนี่ย เราก็เห็นบางมุมที่มีคนคิดอยู่บ้างนะคะว่าเอ๊ะเรากำลังทำลายอีกชีวิตหนึ่งหรือเปล่านะคะแต่ในมุมของคนทำงานของ163เนี่ยนะคะมองว่า เราเนี่ยไม่ได้เป็นเขา เราไม่ได้เป็นเขาเขาไม่ได้เป็นเรา ที่เราบอกว่าเรากำลังทำลายอีกชีวิตหนึ่งแต่เรามองว่าคนที่มีชีวิตอยู่แน่ๆก็คือผู้หญิงที่เผชิญเรื่องท้องไม่พร้อมเนี่ย เขากำลังเผชิญอยู่กับอะไรมากกว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะต้องยุติหรือท้องต่ออันนั้นมันเป็นทางเลือกของเขา
ไม่ได้เสียใจไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันท้อแท้หรือมันเหนื่อยนะ รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่คนไข้ให้ความสำคัญแล้วก็เข้ามาคุยกับเราเพราะจริงๆแล้วทุกคนมาด้วยหน้าตาที่ยับเยินอ่ะ เข้ามาด้วยความรู้สึก ที่แย่ที่หาทางพึ่ง
ที่การประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการดูแลและบริการทางเลือกในสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อม ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเร็วๆนี้ ดิฉันได้พบกับนายแพทย์วรชาติมีวาสนาหนึ่งในสมาชิกเครือข่ายอาสา ซึ่งทุกวันนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 91 คนทั่วประเทศ ก่อนหน้านี้นายแพทย์วรชาติไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงกับการทำแท้ง
ก็ได้ประโยชน์
เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ในสังคมไทย
คนผมเป็น10 ปีเงี้ย
ซึ่งก็รวมถึงแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนด้วยเช่นกัน
ก็แล้วแต่ว่าเราฟังก์ชันตรงไหน แล้วแต่จะเลือกไข้คนไข้ แต่นี่มัน
แต่หลังผ่านการอบรมเรื่องการทำแท้งที่ปลอดภัยทำให้นายแพทย์วรชาติเปลี่ยนใจ
อาจารย์ธนพันธ์ซึ่งเป็นอาจารย์สูอยู่ที่มอ.ภาคใต้นะ เปิดตอนนั้นถ้าคนเวอร์ชันนั้นจะรู้ไทยประกันมันจะมีโฆษณาอันหนึ่ง ที่พ่อดูแลลูกสาวอย่างดีทุกวันจะพาไปเรียนหนังสือ พาไปเรียนพาไปส่งไปรับไปส่งแล้ววันหนึ่งน้องก็ท้อง แล้วก็ มันมีสองทาง ทางเลือกว่าจะเลือกไปทางไหน ตอนนั้นผมมีลูกพอดีแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเราเองแล้วเรามีลูกอะ เราจะเลือกทางไหนวะผมดูวิดีโอคลิปนั้นแล้วผม น้ำตาไหลนะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีทางเลือกนะถ้าเราใช้ความโกรธเข้าไปตัดสินเราตบหน้าลูกแล้วด่าทอเขาเหมือนที่เราเคยคิดนะ มันก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งแต่ในทางเดียวกันเราเชื่อว่าแต่ละคนมีเหตุมีผลที่มันเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเท่าได้ มันเป็นเรื่องแค่ความคิดนิดเดียวอะ ผมก็เลยเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นว่าเฮ้ย คนที่เขาเข้ามาเนี่ยไม่มีใครตั้งใจท้องเพื่อมาทำแท้ง การที่เราจะตัดสินอะไรสักอย่าง มันมีเหตุผลที่สตรองมากพอที่จะก้าวเดินมาบอกกับคนที่ไม่เคยรู้จักเลยว่าช่วยหนูหน่อยทำให้หนูหน่อย ผมก็เลยตั้งใจในวันนั้นเลยว่าเอ้ยผมทำ
เครือข่ายอาสาเป็นเครือข่ายแพทย์พยาบาลและบุคลากรอื่นๆจากภาครัฐและเอกชนรวมตัวกันอาสารับส่งต่อเพื่อยุติการตั้งครรภ์ทางการแพทย์ที่ปลอดภัยอย่างถูกกฎหมายตามแนวทางของราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์และองค์การอนามัยโลกด้วยการใช้ยาหรือใช้เครื่องดูดโพรงมดลูก ด้วยข้อบ่งชี้ที่สอดคล้องกับกฎหมายและข้อบังคับแพทยสภาให้กับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมที่มีปัญหาสุขภาพกายและใจ ในทางปฏิบัติเครือข่ายอาสาจะรับกรณีผู้หญิงที่จะยุติการตั้งครรภ์ผ่านการปรึกษา 1663 เว็บไซต์ lovecarestation กลุ่มทำทางรวมทั้งหน่วยงานเครือข่ายท้องไม่พร้อมและเครือข่ายอาสา
เวลาทำแท้งเนี่ยคนก็จะคิดว่าเฮ้ยเราไปทำลายชีวิตของเด็กนะเราไปฆ่าเขานะแต่คุณหมอใช้คำว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้บุญ
อันนี้ <coughs> เป็นสิ่งที่ ยากจริงๆมันมีความเข้าใจที่ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่า สัมมาทิฏฐิคือความคิดที่ถูกต้องสำคัญ หลักทางสูติศาสตร์ ต่ำกว่า 24 วีคถือเป็นอบอร์ต ไม่ถือว่าเป็นตัว ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย นะความเป็นคนเนี่ย <coughs> เริ่มนับหลังจาก 24 วีคไปแล้ว ถ้าก่อนหน้านั้นถือว่าเป็นแท้งหมดเลยถ้าเกิดหลังจาก 24 วีคต้องรักษาต้องดูแล <coughs> เราจึงทำต่ำกว่า 24 สัปดาห์ลงมา แล้วถามว่าไอ้สิ่งที่เราคิดนะว่าเราไปฆ่าเด็ก ในขณะเดียวกันผู้หญิงที่อยู่ต่อหน้าเราไอ้เด็กอยู่ในท้องนะเราไม่เห็นหน้ามันนะหน้าตาไงไม่รู้นะแต่คนอยู่หน้าเราเนี่ยเราบอกเราไม่ช่วยเขา อันไหนคือบาป
ในการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการดูแลและบริการทางเลือกในสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อม ดิฉันยังได้พบกับนายแพทย์เรืองกิจสิริกาญจนกุล ผู้ประสานงานเครือข่ายอาสาด้วย
ขณะนี้มีคนไข้ที่ท้องทำแท้งเนี่ยอายุครรภ์เยอะๆเนี่ยนะฮะเกิน3เดือนเนี่ยถึง20กว่าถึง 30% เพราะเรา ไม่ผู้หญิงไม่รู้ว่าจะไปใช้บริการที่ไหนเขากลัวคุณหมอต่อว่าเขากลัวจะถูกการตำหนิมองเขาเป็นผู้หญิงเลวเขาก็ไม่กล้ามาหาเราเขาเลยต้องไปใช้บริการจากการซื้อยาจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่ใช่แพทย์ แล้วก็คำแนะนำก็ไม่ถูกต้องใช้ยาไม่ถูกต้องนะครับได้ยาไม่มีคุณภาพก็ทำให้แท้งไม่สำเร็จก็ทำให้ท้องโต อันตรายก็คือรกใหญ่ขึ้นตกค้าง บางคนก็เด็กคาที่ช่องคลอดตกเลือดเสียชีวิต ซึ่งถ้ามาหาเราเร็วเมื่อใครรู้แล้วมาหาเราเร็วก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นแล้วในต่างประเทศเนี่ยเมื่อมีการช่วยยุติการตั้งครรภ์แล้วอัตราการทำแท้งอัตราผู้หญิงท้องไม่พร้อมก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีการเพิ่มขึ้นการทำแท้งจะไม่เพิ่มขึ้น ในต่างประเทศสวีเดนนอร์เวย์เขาวิจัยกันหมดแล้ว ในช่วงเป็น10 ปีนี่การทำแท้งไม่มีเพิ่มขึ้นมีแต่ลดลง เพราะว่าผู้หญิงเข้าถึงบริการคุมกำเนิดได้ เราอยากจะบอกว่าผู้หญิงน่าจะมีสิทธิ์ที่จะรับผิดชอบชีวิตของเขาเองแต่คนอื่นเป็นคนสนับสนุนว่าถ้าเขาท้องต่อได้เลี้ยงได้เนี่ยไม่มีผู้หญิงคนไหนตั้งใจท้องมาทำแท้งหรอกครับ
มีผู้หญิงอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการทำแท้งเถื่อน ถ้าไม่บาดเจ็บก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงบริการการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ เพราะถูกกฎหมายกำหนดเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็มีคำพูดอยู่ประโยคนึงนะครับว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ตั้งใจจะท้องเพื่อที่จะไปทำแท้ง ฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในเส้นทางของตัวเอง และไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตาม ผู้หญิงเหล่านั้นล้วนแล้วแต่จำเป็นต้องได้รับความปลอดภัยครับ
แล้วหนูได้อะไรจากใน Facebook หนูเห็นอะไรในนั้นบ้าง
ก็มีข่าวมีไร้สาระก็มีค่ะ